ข้องกับไฟเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไหม้บ้านค่ะแต่เป็นไฟที่เกิดจากคนที่เป็นแฟนกันแล้วมีปัญหามีประเด็นผู้ชายนะมาที่ซูเปอร์เดินตามผู้หญิงมาคุณผู้ชมคะแล้วผู้ชายอ่ะเอาน้ำมันราดที่หัวผู้หญิง
อืม ครับ เฮ้ย
แล้วจุดไฟเผาภาพนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะมันมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เธอปวดแสบปวดร้อนแบบทรมานมากเลยค่ะ
โอ้โฮ
คุณผู้ชมคะโหดมากเลยอ่ะ
คือราดปุ๊บแล้วจุดปั๊บเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
เนี่ยผู้หญิงเดินหนีแล้วผู้ชายเอาน้ำมันมาราดน่ะแล้วหลังจากนั้นจุดไฟพรึบเห็นไหมว่าเนี่ยมันมีบูธขายของอยู่อะค่ะทุกคนที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นน่ะหันไปมองแล้วนี่ค่ะไฟลุกท่วมเลยอันนี้เป็นอีกช็อตหนึ่งที่พยายามจะดับไฟเพื่อช่วยชีวิตเธอผู้หญิงคนนี้เนี่ยปวดแสบปวดร้อนเป็นแผลผุพองเต็มตามเนื้อตามตัวไปหมดเลยค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะช่วงเย็นๆประมาณสี่โมงครึ่งคนก่อเหตุเนี่ยคือนายอภิชัยเอาน้ำมันเบนซินราดแล้วจุดไฟเผาแฟนสาวแฟนสาวเนี่ยเราเรียกว่าคุณเอแล้วกันค่ะคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตริมถนนไกรลาดในพื้นที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
อืม
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องรีบช่วยล่ะค่ะพยายามที่จะดับไฟจนตัวคุณเอแฟนสาวเนี่ยนะเนื้อตัวเนี่ยก็โอ้โหโดนไฟที่มันลุกไหม้เสื้อผ้านี่หลุดลุ่ยมีแผลผุพองไปทั้งตัวค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะและไอ้จังหวะที่คนกำลังจะช่วยเหลือชีวิตนางสาวเออยู่เนี่ยนะจังหวะนั้นน่ะนายอภิชัยคนก่อเหตุที่เป็นแฟนหนุ่มเนี่ยก็อาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็หลบหนีไป มันมีคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคลิปต่างๆเหล่านี้ออกมาคุณผู้ชมแต่ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยทั้งสองคนทั้งตัวของนายอภิชัยกับนางสาวเอโวยวายโต้เถียงกันอยู่หน้าร้าน แล้วหลังจากนั้นฝ่ายชายก็ก่อเหตุค่ะ ทีนี้พอก่อเหตุตอนเย็นนะสักสองทุ่มวันนั้นเลยอ่ะตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ได้รับแจ้งมาว่าคนก่อเหตุนะคุ้มคลั่งโวยวายอยู่ตรงชุมชนและอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาก็นี่ค่ะตำรวจก็รีบไปเลยคือไอ้จังหวะนั้นนะมันมีเสียงที่นายอภิชัยเขาตะโกนมาไงบอกว่าเนี่ยฆ่าเมียแล้ว
อืม
คือเขาเข้าใจว่าเมียเขาเสียชีวิตแล้วนะตอนนั้นละมั้งเขาก็ตัดสินใจตุ้มกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปคือกะว่าคงจะตายตามหรือว่าไม่อยากที่จะรับความผิดก็เลยหนีความผิดแต่ตำรวจก็กระโดดน้ำตามลงไปเหมือนกันค่ะแล้วก็เอาตัวนายอภิชัยขึ้นมาบนฝั่งนายอภิชัยก็ร้องห่มร้องไห้พอมาถึงที่โรงพักเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ทีมข่าวก็สอบถามว่าไปทำร้ายแฟนทำไม ลองฟังดูค่ะคุณผู้ชมเขาจะตอบอะไรไหม
สาเหตุเราทำไมถึงโดดน้ำหนี
ผมไม่ได้โดดหนีพี่ผมตั้งใจจะไปอยู่แล้ว ผมทำผมกะว่าผมก็ไม่อยากอยู่แล้ว
อืม แล้วเราคบกับน้องเขานานยัง
สองปีครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะตัวนายอภิชัยเขาก็ยอมรับว่าที่ลงมือทำร้ายแฟนน่ะบอกกับทางตำรวจว่าผมหึงหวงก็โดนตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
พี่ทำไปเพราะอะไรพี่ เราคบกับเขามานานยังพี่
คุณผู้ชมคะเขาคบหากันมาหกปีนะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ทีนี้หลายคนที่ดูข่าวนี้ก็เป็นห่วงว่าอาการนางสาวเอผู้หญิงเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่สามารถหายใจได้เองนะคะเพราะว่าตรงบริเวณจมูกเป็นแผลหนักเลยจากการที่โดนไหม้เนี่ยค่ะก็ต้องใช้ท่อช่วยหายใจหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูประมาณสักสิบวันถ้าเกิดหายใจเองได้เนี่ยก็จะถือว่าปลอดภัยเพื่อนร่วมงานของนางสาวเอก็เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุช่วงกลางวันนะนะ เธอกับเพื่อนเนี่ยก็ไปกินข้าวตรงใกล้ๆกับที่ออกบูธไปกันสี่คนมีผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่งพอกลับมาก็มาทำงานต่อตอนเย็นปรากฏว่านายอภิชัยน่ะแฟนของนางสาวเอก็เข้ามาคุยแล้วก็ชวนทะเลาะจนมันเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะลองฟังเพื่อนของนางสาวเอคนเจ็บหน่อยค่ะ
จากที่เรา
จากที่หนูสัมผัสนะคะเหมือนคนโรคจิตอะค่ะ หาทะเลาะแบบทะเลาะกับเพื่อนหนูทะเลาะกันแบบพอสักพักนึงก็พูดดีกับเพื่อนหนูก็เตือนเพื่อนแล้วว่าคำจากคำพูดที่หนูดูมันไม่ใช่คนปกติอะค่ะ อยากฝากว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ทำไมต้องตัดอนาคตเพราะว่าเขาก็มีลูกมีแม่ที่ต้องดูแลไม่รักแล้วทำไมไม่ปล่อยเขาไปทำไมต้องมาทำร้ายเขา
แล้วก็ตัวนายอภิชัยคนก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็คุมตัวไปฝากขังต่อศาลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้วันนี้มีหลายประเด็นมากนะครับเรื่องความคืบหน้าคดีของนานาไรบีนา
ค่ะ
มีกรอบด้านข้างคุณน้ำแข็งขึ้นให้อยู่คุณผู้ชมสามารถเกาะติดที่สดไทยรัฐได้สแกน
นี่เลย
คิวอาร์
ค่ะ
Code นี่คือบรรยากาศสดล่าสุดที่กองปราบหลังคุมตัวนานาไรบีนามาที่กองปราบเพื่อที่จะลงบันทึกจับกุมแล้วก็สอบปากคำ